บทที่สิบัตนะสูตรยานีทภูตานิสมาคาตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขสัพเพวะภูตาสุมานาพะวันตุอโทปีสักกัตชะสุนันตุภาภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีทะสัพเพเมตังกะโรธะมานุสิยาปะชายะ ทิวาจะรัตโตจะหะดันติเยระลิงตัสมาหิเนระขะทะอัปะมัตายังกินจิวิตังอิทะวาหุดังวาสักเเคสุวายังระตะนังปะนีตังณโนสะมังอัติตะ าขาคเตนะอิธรรมปิพุทเทระตะังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิราคังอะมะตังปะนีตังยะทัชคาสักยะมุนีสมาหิตโตนาเตนะธรรมีนะสัมัติกินจิอิธรรมปิธรรมมีระตะังปะนีตัง เอเตนะสัตเจนะสุวติหูตุยมพุทธเสยโถปริวันนะยีสุจริงสมาทิมานันตริกัญญะมาหูสมาธินาเตนะสะมัมโมนะวิชาติอิธัมปิธัมเมระตะนางปะนีตังเอเตนะสัตเจนะสุวติหูตุ เยปุคคลาอัฏฐะสตังปะสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะขิเนยาสุคัสตะสัสาวกาเอเตสุทินทะทินนานิมหัพลานิอิทัมปิสังเคละตานังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุสุปยุตามนสา ทันเฮนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนำหิเตสเตปติปัตตาอะมะตังวิไคหะรัทามุนานิหุติงปุนพุลชะมานาอิทัมปิสังเคละตะนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ ยะถินทะลีทะขีโลปะทะวิงสิโตสิยาจะตกพิวาเตพิอะสัมปะกัมปิโยตะถูปะมังสับปุริสังวะทามิโยอาริยะสัจจานิอะเวจะปัสสติ อิรัมปิสังเคละตะนงปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุเยอริยะสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระปันเยนะสุเทสิตานิกิน กินยาปีเตหติภูสัปปามะตาณเตภะวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเคละตาะนางปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุสาัทาวัสาัทสานสัมปะทายะตยสุยธรรมาชาหิตาภะวันติสักกายาสักกายาทิฏฐิวิจิกิตติ กิติตันจะลีสีลพะตังววาปิยะตัดยะทิยะทิกินจิจะตูปะจะตูหะปาเยหิจะวิปะมุตโตชะจาพิฐานานิอักภะโพกาตุง อิทัมปิสังเคและตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุกินยาปิโสกรมมังกะโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทังวาจายุทะเจสะเจตสาวาอะพพโโสตัสสะปฏิชะทายะอะพพะตา ติดหาปทาัทสะวุตตาอิทรมปิสังเคระตานางปณีตางเอเอเอตนะสัจเจนะสวติโหตุวะนับปะคุมเพยยะถาหุสิตักเคคิมหานะมาสีปะทหนัสมีมัสสิปะทหมัส,สมีคิมเหปะตัดถูปะมังธรรมะวะรัง อะเทสยัยนิพพานะคามิงปะระมังหิตายะอิธัมปิพุทเธละตะนางปะนีต่างเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุวะโรวะรันยูวะระโทว,วะราหะโรอนุตตะโรธัมมะวะรังอะเทสยยอิธัมปิพุทเธละตะนางปะนีต่างเอ,เอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ ขีนางปุรานังณวังอัถินัตถิสัมภะวังวิรตตาจิตตายะติเกระวัสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายะทายามปะทีโปอิทัมปิสังเคระตะนางปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานีทะภูตานิสะ มาคะตานิภูมมานิวายานิวะอันตะลิเขตวาคตังเทวะมนุษะปูชิตังพุทธังนะมะสามะสุวัติโหตุยานิทะภูตาณิสมาคะตานิภูมาามานิวายานิวะอันตะลิเคตหาคตัง เทวะมนุสส์ปูชิตังธรรมังนะมัสสามะสุวัติโหตุยานีทะภูตานิสมาคะตานิภูมาณิวายานิวะอันตะลิเคตะตะถาคะตังเทวะมนุสส์ปูชิตังสังขังนะมัสสามะสุวัติโหตุบทที่สิบเอ็ด อาตาณาติยาะปะริสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสัตตาปวัชิตโตสัพพเวระมนิติกาโตนิพุโตจะตุวังพระวะสพพีติโวสัพพีติโยวิรัชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภะวะต วันตะดาโยสุขีทีคายุโกภะวะอภพิวาะนะสีลิสะนิจังวุธาปจายะโนจัตตาโรธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขขังพระลังบทที่12อาทิตตะปะริยายสูตรเอวมัมเมสูต,ตังเอกันงสมัยยังพระขวาคัต ะยายางวิหระรติะยาสีเสสัตทิงพิกขุสัตหัสเสนาตตาโคพระคว,วาพิขุอามันเตสิสัพพังพิขะเวอาทิตตังกินจะกินจะพิขะเวสัพพังอาทิตตังจักขุงพิขะเวอาทิตตังลูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณางอาทิตตังจักขุสัมัสโสอาทิตโตยัมปิทางจักขุสัมภสะ ป,ปัจจยาอุปัชติเวทติยิตังสุขังว่าทุกขังว่าอะทุกขะมะสุขังว่าตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคิณาโทสัคินามุหคิณา,า,าอาทิตตังชาติยาชะรามะระเนนะโสเกหิตป,ปริเทเวหิตทุเกหิตโทมะ นเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะทามิโสตังอาทิตังสัตธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิดทางโสตสัมผัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทะยตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตตัง อาทิตังราคข,ขีนาโทสักข,ขินาโมูหะขีนาอาทิตังราชาติยาชะรามะระเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมะนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัธามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญาณังอาทิตัง คณะสัมผัสโสอธทิตโตยามปิทางคนะสัมผัสปัจจะยาอุปัชติเวทติยตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกณนะอาทิตังอาทิตังราคะคีนาโทุสักคีนาทุทหักคีนาอาทิตังชาติยาชะลามะระเนนะโสเกหิปะริเทเวหิทุเขหิ โหมะนสหิปุปายาสหิอาทิตตันติวะทามิชีวะหาอาทิตตาสรสาอาทิตตาชีวะหาวิญญาณาังอาทิตตังชีวะหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิดทางชีวะหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขะมะสุขังวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตัง ลาลาคัคขินาโทสัคคินโมหคินาอธิตังชาติยาชะดามะระเนนะโสเกหิปะลิเทเวหิทุเขหิโทมะนะเสหิปุปายาเสหิอธิตันติวะดาวะทามิกาโยอธิโตโพถาทัพพา อธทิตตากายวิญญาณังอธิตัตงกายะสัมผัสโสอธทิตโตยัมปิทางกายสัมผัสัปัจจยาอุปัช,ชติเวทอิตังสุขังวาทุกข,ขังวาอทุกข,ขะมะสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังลาคคินาโทสักขินาโมหคินาอธทิตังยาชาติยาชาลามะระนีนะโสเกหิ ปะลิเทเวหิทุเคหิโทมะนะเสหิปุปายาเสหิอาทิตันติวะทามิมะโยอาทิโตธรรมาอาทิตามะโนวิญญานังอาทิตังมะโนสัมผัสโสอาทิโตธรรมปิทางมะโนสัมผัสสปัจจะยาอุปาัชาติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอะทุขะมะสุขังวาตามปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสักขินามูหคินาอาทิตังชาติยาชะรามะระไนนะโสเกหิปะริเทเวหิทุกเขหิโทมะนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตติวะธามิเอวันปัสสังพิกเวสุตวาอริยะสาวะโกปัจจุ จะขูจจะขุสามมิงป to <región> ินิพินตติรูเปสูปีนิพินตติจะขูวิญญาณีปินิพินตติจะขูสัมภะเสปินิพินตติยัมปิดทางจะขูสัมภะสะปัจจะยาอุปปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขะสะมะสุขังวา ตัสม so, so ิงปินิพินตัติโสต์โซต์แสมิงปินิพินตัติสัตเทสัตทสุปิงนิพินตัติโสตวิญญาณในปินิพินตัติโสตสัพพะเสปินิพินตัติยมปีทางโสตสัมภัสจัดปัจจายาอุปปัชติเวทายตัง สุขังวาทุขังวาอะทุขะมัสุขังว่าตัสมิปีนิพินตติคานัสมิปีนิพินตติคันเทสุปีนิพินตติคานวิญญาณีปีนิพินตติคานสัมผัสเสปีนิพินตติยามปีทางคานะสัมผัสปัจจะยาอุปัชติเวิทัปยิตังสุขังว่าทุกขังวาอะทุกขะมัสุขังว่าตัสมิงปีนิพินตติชิวหา ยะปินิพินตติระเสสุปินิพินตติชิวหาวิญญาณีปีนิพินตติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินตติยัมปิทางชิวหาสัมผัสสะปจะยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวาแตสมินปินิพินตติกายาสมาปินิพินตติโพทัพเพสุปินิพินตติกายาวิญญาณีปินิพินตติ กายสัมผัสเสปินิพินทัติยามปิทางกายสัมผัสปะสัมผัสสปปะปัจจยญาอุปัชติเวทอิตังสุข,ขังวาทุข,ขังวาทุขะมะสุขังวาตัสมิงปินิพินตติ <c oughs> มะนัสมิงปินิพินตติทัดทมเมสุปินิพินตติ มะโนวิญญาณีปีนิพินตติมโนสัมผัสเสปินิพินตติยมปิทางมะโนสัมผัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทชายิทะยิตังสุขังวาทุขังวาอะทุขะอะทุกระมะสุขังวาตัสมีปินิพินตตินิพินทางวิรัชติวิราคาสวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังหูติขีนาชาติพุ สิตังพรม,มะจริยังกะตังกะระนียังปานนาปะรังอิทกะถัดตาญาติปะชานาติตีติอิทมะโอจัพภะควาอาตะมะนาเตพิขูภะควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะระ นัสมิงพันยามานีตัสสะพิขูสหสัสสะอะนุปาทายะอะสะเวหิจิตานิวิมุตจริสุติบทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตังเอวามีสุตตังเอกังสมัยยังพควาภารานสิยังวิหารติ อิสิปะตเะนมิคะทาเยตตะละโขพระวาปัญจวัคคิเยภิกขูอามันอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปันจะหิทงังภิกขเวอัตาอะภวิสะอะนิยังอะยิทางรูปังอาภาทายะสังวเตยะ สัพเพหะจะรูเปเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมาอะโหสีติยะสมาจะโหพิกเวรูปังอนัตตาแตสมารูปังอาภาทายสังวัตตินะจะลพติรูเปเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมาอะโหสีติ เวทนาอะนาตาเวทนาจะเหตทังพิคเวอัตาอะพะวิสะณยิทังเวทนาอาภาทายะสังวเตะยะรับเพทะจะเวทนายะเอวังมีเวทนาหูตุเอวังมีเวทนามาอะโหสีติยะสมาจะโคพิคเวเวทนาอนัตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวตติะจะ รับพระติทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหนีทางพิกเวอัตตาอะาวิสานิทางสัญญาอาภาทายะสังวเตยะรับพทะจะสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุ วเอวังมีสัญญามาอะโหสีติยสมาจะโหพิขเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตติน่าจะรับพระติสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาอะโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหีทางพิขเวอัตตาภาอภะวิสังสุ นาอิทางสังขาราอาพาทายสังวัตเตยุงรับพีธาจะสังขาริสุเอวังมีสังขาราหตุเอวังมีสังขารามาเฮสุอะเฮสุนติยสมาจะโขพิกเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาพาทายสังวัตตันตินาจะรับติสังขาริสุเอวังมีสังขาราหินหตุ เอวังมีสังฆารามาอหิสุนติวิญญาณังอนัตตังวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทางพิขเวอัตาภะอภะ,ะวิสะนะยิทางวิญญาณังอาภาทายะสังวตเตยะรับเพทะจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญ,ญาณางมาอะโหสีติยสมาจะโขพิขเววิญญาณางอนัตตาตาสมาวิญญาณางอาพาทายาสังวัตตินะจะจะรับพระติสัญญาณีเอวังเมวิญญ,ญาณางโหตุเอวังเมวิญญาณางมาอะโหสีติตังจริงมันจะถะพิขเวลูปังนิจังวาอานิจังวาติอนิจังพันเต ยมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปะนานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังกันลังนุตังสะมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมะมัสมีเอโสมีอัตต,ติโนหีตังพันเต ตังกิมมัญญะถาพิกาเวเวทนานิจาวาอานิจาอาติวาติอนิจาพันเตยมปะนานิจังทุกขังวาต่างสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวิปะลินามะธรรมังกัลลังนุต่างสะมะนุป,ส,ปสิกตุงเอต่างมะมะเอโสหะ มัสมิเอโซเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันจะยะทะพิขะเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังวันพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะลินามะทำมังกัรลังนุตังสะมะนุปัสสง ส,สิตุงเอตังมะมะ,มะเอโสมะมัสมิเอโสมีอัตตาติโนเหต,ต,ตังพันเตตังกิงมันยะถาพิขะเวสังคารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยำปะนานิจังทุกขังวาตังสุข,ขังวาติทุกขังพัมเต ยมปะนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมมังกัลลังสุนุตังสะมะนุปสิสุตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนหีตังพันเตตังกินมันยะถะพิคเววิญญานังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเต ยัมปะนานิจังทุกขังวาพังตังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะลินามะธรรมังกัลลังนุตังสะมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ,มะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนหิตังพันเตตัสมาหิติ ตตสมาติหาพิกวยังกินจิลูปังอตีตานาคตะปัจจุปนังอัชตังวาพระหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปะนีตังวายันทุเรสันติเกวาสับพังลูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิ นะมีโสอัตติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมปปัญญายะท,ทัพพังยากาจิเวทนาอตตตานาคาตาปัจจุปนาอัชตาวาพระหิธาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปะนิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพา เวิทนานีตังมะมะนีโสหะมัสมินะมีโสอัตต,ติเอวะมีตังยะถาภูตังสัพมปัญญายะทัตทัพพังยากาจิสัญญาอัตติตานาคาตะปัจจุปันาอัชตาวาภะหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวา ปนิตาวายาทุสันติเกวาสัพาสัญญาเนตังมะมะเนโสมะเนโสหะมัสมินะมีโสอัตตาติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมปัญญายาถาะถัทธพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตะปัจจุปนาอัจฉตาวาภะ หิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตายวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขารานิตังมะมะนิโสหะมัสมิณมีโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตทะพังยังกินจิ วิญญาณังอติตานาคาตะปัจจุปันนางอัชตังวาพระอิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะนีโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัต ทพังเอวังปัสสังพิกาเบสุตวาอาริยะสาวะโกลูปัสมิงปินิพินตติเวทานายะปินิพินตติสัญญายะปินิพินตติสังขาเลสุป,ปินิพินตติวิญญาณัสมิงปินิพินตตินิพินหังวิราชาติวิราหาวิมุตติวิมุตตาสมิงวิมุตตา มิติยานางังโหติขีนาชาติอุสิตังพัมมะจริยังกะตังกะระนียังนาปะรังอิทถาตาญาติปะชานาติติติอิทังมะโอจะพะาะวาอัตตมะอัตตมะนาปัญจวัคคิตาพิขูภคะขะวาตตภาสิตัง พินันทุงอิมัสมินจะปะณเวยากะระนัสมิงพันยะมานีปัญจวิคยานางพิคูนางอนุป,ปาทาสยะอาสะเวหิจิตตานิวิมุจจิวิมุจจิงสูติ